ก็ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ลูกค้าไปให้ช่าง ทางบ้านนะครับอ่าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็มาเล่าให้สู่กันฟังนะครับผมว่า เขาก็ไม่ได้ดูหัวเทียนเขาก็ ล้าง ล้างคาบูเลยนะครับถอดล้างเป่าอย่างดีเลยนะครับ ดึงยังไงก็ไม่ติดนะครับดึงจนน้ำมันท่วม ท่วมข้างใน ตรงนี้หมดเลยนะครับแล้วทีนี้ก็ ผมก็มาลื้อ เขามาให้ผมเช็คมันก็ไม่ติดเขาบอกล้างมาแล้วนะครับ ผมก็เลย ดึงถอดหัวเทียนมาดึงดูปรากฏว่านะครับผม ไฟไม่จุดระเบิดให้นะครับ อ่าอาการ ก็เลยถอดมาดูคอยนะครับคอยไฟ สนิมเป็นสนิมเลยนะครับเนี่ย ไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับดึงยังไงไฟก็ไม่ออก นะครับผมขออภัยเสียงรถด้วยนะครับอยู่ข้างทางนะครับผมข้างทางแบบนี้นะครับ เครื่องพ่นลมตัวนี้นะครับอ่านะ เดี๋ยวมาดู เนี่ยแล้วผมก็จะทำการเปลี่ยนคอยใหม่ด้วย ไฟไม่ออกนะครับผมลองตัวนี้แล้วอยู่ข้างนอก ไฟไม่ออกยังไงต้องเป็น ที่ตัวที่อยู่ข้างในนี้แน่ๆนะครับก็เลยเริ่มมาดูอ่านะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้นะครับผม อาการไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับดึงไม่ติดนะครับ ลองเปลี่ยนตัวนี้ดูก่อนซื้อมามันจะขายเป็นชุดแหละ ดึงอ่าเปลี่ยนตัวนี้ดูก่อนแต่ถ้าไฟมาแต่เร่งไม่ขึ้นก็ค่อยเปลี่ยนครบชุดไปเลยแต่จริงๆแล้วดีๆก็เปลี่ยน ทีเดียวเลยนะครับครบชุดไปเลยนะครับ สาม ดับเบิลยู เอฟ เครื่องพ่นลมพ่นปุ๋ยพ่นข้าวนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ